ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูการทำประตูบานเลื่อนนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมได้ลงเสียงอธิบายนะครับ ขั้นตอนเบื้องต้นหรือว่าขั้นตอนการทำประตูบานเลื่อนคร่าวๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการขุดดินครับ อันนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับ เพื่อบังคับประตูนะครับ เป็นตัวบังคับประตูหรือแบบเสาประคองประตูก็ได้นะครับอ่าอันนี้ผมใช้เหล็กกล่อง สี่คูณสอง ครับ เป็นเหล็กกาวไนท์นะครับ ผมใช้หัวกับท้ายนะครับ สองตัวนะครับ การเข้ามุมก็เข้ามุม สี่สิบห้า นะครับ กันน้ำเข้านะครับ อันนี้ผนังของผมเป็นผนังสมาร์ทบอร์ดนะครับ เป็นผนังผนังอันโดนครับ นี่ก็เจาะใช้ตัว
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ล้อนะครับ ล้อบังคับประตูนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ล็อกปูนนะครับ ล็อกเสาด้วยการเทปูนครับ ผมใช้คอนกรีตแห้งนะครับตัวนี้ อันนี้คุณพ่อมาช่วยครับ โอเค ผมก็ได้เขียนแบบนะครับ คร่าวๆไว้ว่าประมาณนี้ครับ ก็โอเค อันนี้ผมจะใช้เหล็กกล่อง สี่คูณสอง เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเหล็กดำนะครับ ไม่ได้ใช้กับวันไหนนะครับ อืม ก็อันนี้เป็นเฟรมหลักเลยนะครับ เป็นเหล็กกล่อง สี่คูณสอง เข้ามุม สี่สิบห้า ตามเดิมนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่ผมทิ้งเหล็กไว้นานมากครับ ไม่มีเวลาได้ทำครับ เหล็กเป็นสนิม ครับก็ขึ้นเฟรมนะครับ เป็นขนาดโดยคร่าวๆนะครับ ถ้าประมาณเมตรแปดสิบห้าครับ ยาวประมาณเกือบหกเมตรนะครับ ประมาณห้าเมตรห้าสิบครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ อันนี้ผมจำตัวเลขไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ผมก็เชื่อมล็อกทั้งหมดไว้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการติดเหล็กกล่องไม้ขีดนะครับ สองคูณหนึ่งนิ้วนะครับ อันนี้ผมเป็นลูกซอยนะครับ เป็นลูกซอยที่ผมจะติดเหล็กตะแกรงนะครับ ผมก็จะใส่เป็นช่วงของตัวซอยนะครับ เป็นช่วงขนาดประมาณ เจ็ดสิบหกเซนครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ ห้าช่องด้วยกันครับ แล้วก็รวมประตูก็เป็น หกช่องนะครับ เหล็กตะแกรงนี้ผมสั่งมาจาก ไทยวัสดุออนไลน์นะครับ ตอนนี้ผมสั่งออนไลน์มา ก็สามารถดูได้นะครับในไทยวัสดุออนไลน์ครับ มันมีเหล็กตะแกรงหลายชิ้นมากครับ อันนี้ผมเลือกเป็นตะแกรงแบบเป็นรูปทรงวงกลมนะครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
อันนี้ผมก็เชื่อมล็อกไว้แล้วนะครับ สำหรับเฟรมตัวเหล็กตะแกรงนะครับ เฟรมหลักตัวเหล็กตะแกรงนะครับ ผมก็จะซอยแบบนี้ครับ เป็นประมาณห้าชุดครับ ห้าชุด ทำไปคิดไปครับ บางที เอ๊ะ บางทีเราก็เขียนแบบแล้วแต่ว่า ยังไม่ ยังไม่ชัวร์ว่า เอ๊ะ มันจะสวยไหม อะไรเงี้ย ส่วนเหล็กกล่องสี่ขุนตัวนี้นะครับ ผมใช้เป็นตัว เป็นตัวคิ้วครับ เป็นตัวคิ้วเฟรมของเหล็กตะแกรงนะครับ อันเนี้ยผมใช้เพื่อบัง บังไม่ให้เห็นรอยเชื่อมหรือรอยสกรูที่ติดอยู่ด้านหลังนะครับ ก็พยายามเข้า สี่สิบห้า ทุกตัวเลยนะครับ เพื่อ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็เก็บงานได้สวยกว่าด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะจะเชื่อมข้างนอกแล้วเพื่อเอาไปติด ติดกับเหล็กเฟรมหลักอีกทีหนึ่งเลยนะครับ ทำเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ก็มีเวลาทำค่อยๆทำไปครับ <laughs> ถ้าจะให้ดีต้องเข้า สี่สิบห้า นะครับ พวกมุมพวกอะไรเงี้ย มันจะ มันจะสวยครับ ถ้าเราเข้าแบบ ตัดตรงแล้วไป หาอะไรมาอุดอีกทีหนึ่งมันไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็จะเลือกเข้า สี่สิบห้า นะครับ ก็จะไล่เชื่อมเป็นเนี่ยครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ครับ ก็พยายามแต่งเจียให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยมันมันเจียไม่ได้เพราะเพราะว่า มันจะอยู่
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
อ่าข้างในอะครับ มันจะอยู่ข้างในเวลาเราเจียเราจะเจียลำบากแล้วก็ มันมันเข้าไม่ถึงทุกซอกทุกมุมก็พยายามไล่เจียนะครับ อันนี้ต้องต้องทำทุกชุดนะครับทุก ทุกเหล็กตะแกรงเนี่ยนะครับอันนี้ ผมประกอบไว้เลยนะครับเนี่ยก็ก็มาติดตั้งแบบนี้ครับ ก็จะเป็นเหมือนคิ้วนะครับเป็นบัวอะไรเงี้ยไปในตัวครับ ยกตั้ง ตั้งโครงเชื่อมง่ายกว่าครับเนี่ยผมก็จะมีตัวคัน ตัวคันล็อกของผมไว้เลยนะครับไว้ว่า ขนาดประมาณนี้นะครับเชื่อมเหล็กไว้มันจะได้ง่ายและเร็วสะดวกง่ายขึ้นด้วย นี่นะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นคิ้วบัวแบบนี้แหละครับ เนี่ยครับก็ผมก็จะใช้เหล็กตะแกรงนี่ครับที่ผมได้บอกไว้ขั้นต้นเมื่อกี้ครับว่า ผมใช้เหล็กตะแกรงที่สั่งมาจากไทยวัสดุนะครับ แผ่นละประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับต่อแผ่นขนาด สองเมตรคูณหนึ่งเมตรครับ อันนี้ผมใช้ เอ่อ ประมาณเมตรเจ็ดสิบครับ คูณเจ็ดสิบหกเซนนะครับประมาณนั้น ผมก็จะใส่ด้านหลังนะครับเพราะว่า ตอนแรกตั้งใจว่าจะเชื่อมครับแต่ทีนี้มัน เชื่อมไปแล้วมันเชื่อมไม่ได้ครับก็เลยต้องใช้สกรูในการยึดครับ เพราะเชื่อมแล้วขาดทุกตัวเลยครับผมใช้เครื่องมิกแล้วก็ช่วยไม่ได้ครับ ขาด เพราะว่าเหมือนเขาชุบมาแล้วมันมันไหม้เกินนะครับผมก็เลยใช้สกรูดีกว่า สกรูแน่นดีกว่าด้วยครับ ถ้าช่างคนไหนเชื่อมได้ก็เก่งมากเลยนะครับ อันนี้ผมเชื่อมไม่ได้ครับ ผมก็เลยต้องใช้สกรูในการยึดนะครับ อันนี้ผมก็จะยึดสกรูแอดนะครับ ประมาณ สิบ เซนหรือประมาณ เจ็ด เซนเลยนะครับ ต่อไปก็จะทำการติดตั้งล้อนะครับ อันนี้ผมใช้ล้อเป็นล้อ สาม นิ้ว ล้อสแตนเลสเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกด้วยครับ ก็คือเคยใช้เป็นล้อเหล็กแล้วมัน มันไม่ค่อยดีครับ ก็เลยเลือกเป็นใช้ล้อสแตนเลสดีกว่า เพื่อความสวยงามด้วย ก็ราคาหนีกันไม่เยอะครับ ประมาณ สอง สองสามร้อย ล้อตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ถ้าสั่งจากข้างนอกแพงมากครับ ก็เลยสั่งจาก Lazada มาเป็นชุดเลยดีกว่า ชุดหนึ่งประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ หรือ แปดร้อย นี่นะครับ ผมจำไม่ค่อยได้ครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าสั่งจากข้างนอกนี่ ผมไปถามมาแล้วครับ ล้อหนึ่งก็ประมาณ ห้าร้อย เลยนะครับ ล้อเดียวนะครับ ถ้าประกอบเป็นชุดก็ประมาณพันกว่าบาทเลยครับ สู้ราคาไม่ไหวครับ สั่ง Lazada ดีกว่า อืม แต่ถ้าใครรีบใช้ก็สั่ง
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ตามร้านวัสดุทั่วไปก็มีครับ โอเคครับ ก็ติดทั้ง ติดทั้งสองเลยนะครับ ก็หัวกับท้ายนะครับ ผมวัดมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ผมก็ติดตั้งเลย ส่วนการเชื่อมนี่ก็จะเป็นลวดเชื่อมสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ผมใช้เป็นลวดเชื่อมสแตนเลสนะครับ สีที่ผมใช้ก็เป็นสี โฟร์ in วัน นะครับ เป็นสีกันสนิมกับสีไปในตัวเลยนะครับ เป็นสีจริงไปในตัวเลย แล้วก็จะมีในคลิปผมก็จะลงแค่เป็นสีกันสนิม แต่จริงๆผมใช้สี ที โอ เอ จี แปดร้อย ครับ เป็นสีกึ่งเงานะครับ ของสีดำนะครับ มันจะทำให้ดูดูดีขึ้นนะครับ สวยขึ้นนะครับ ถ้าบางทีโดยทั่วไปแล้วก็จะใช้เป็นดำด้านนะครับ แต่อันนี้ผมใช้เป็นดำกึ่งเงานะครับ ของ ที โอ เอ โอเค เดี๋ยวก็ทำการย้ายประตูนะครับ เพื่อจะไปติดตั้งนะครับ อันนี้ผมลากคนเดียวไปเลยนะครับ ประตูไม่ได้หนักนะครับ จริงๆประตูไม่ได้หนัก เนี่ยครับ ก็จะย้ายประตูเก่าตัวนี้นะครับ ออกไปแล้วก็จะเอาประตูตัวใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างเสร็จนี่ครับ เอาเข้ามาติดตั้งแทนนะครับ ตอนนี้ผมในคลิปผมไม่ได้ทำไม่มีคลิปที่จะบอกว่าผมทำรางยังไงนะครับพอดี
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
ลืมครับ
Subscribe ด้วยนะครับ
ทำเสร็จไปแล้วนะครับ อ่า โอเค ผมว่าไม่คิด คือคิดว่าไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ ในการติดตั้งรางตัวเนี้ย โอเค นี่ก็ อันนี้สำหรับ อี พี ที่แล้วครับ ถ้าใครอยากเห็นว่าผมทำประตูยังไงครับ อันนี้ผมก็ตัดมาให้ดูกันเลยครับ ว่า นี่ประมาณนี้ผมก็ติดตั้งให้ดูครับ แอดอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ <laughs> คลิปแรกนะครับในการอธิบายนี่ก็ ทำไปคิดไปฮะ ประตูนี้ก็เป็นเหล็กทั้งหมดเลยครับ ผมพยายามเชื่อมให้เป็น เป็นเฟรมประตูไปเลยนะครับ ก็จะใช้ เป็น ลูกบิดเป็นเขาเรียกอะไรก้านโยกครับของฮาฟาเล่ครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada เหมือนกันครับ เก้าร้อย กว่าบาทครับ ไม้นี่ผมสั่งจาก ไม้สักจากแพร่นะครับ อันนี้สั่งเคยเคยสั่งประจำอยู่แล้ว แผ่นละประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทครับ ไม้สัก หนาสองนิ้ว หนา หนานิ้วหนึ่งครับ หนานิ้วหนึ่ง กว้างสี่นิ้วครับ ยาวหนึ่งเมตร แผ่นละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าบาทครับ ก็เคลือบสีไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ถ้าจะดูในการเคลือบสีอะไรก็ต้องไปดูใน อี พี ที่แล้วนะครับ สำหรับการทำประตูครับ อันนี้ผมตัดเลยนะครับ อืม
Life in a world that keeps changing. You think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces
นะครับ ดูด้านหลังนี่ครับ
Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle.
เทสดูก่อนครับ แต่ลื่นมากเลยครับ พอเปลี่ยนเป็นล้อสแตนเลสก็ประตูไม่ได้หนักครับจริงๆ ดูเหมือนหนักแต่ไม่หนักครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวเบรกติดกับตัวเสาหน้าร้านเลยนะครับ อันนี้ให้ทีมงานมาช่วยทำครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ดูนะครับ ก็ตัดมาให้ชม ตอนนี้เลยครับ ให้ผม ถ่ายให้ดูเป็นสั้นๆนะครับ ในตอนเทส ประตูนะครับ ฝากกดติดตามกดคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ แล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ แอดทำเองครับ
Out for your fitness, it's your
ประตูมันเป็นประตูร้านกับประตูทางเข้าบ้านนะครับ ไปด้านหลังเพื่อจอดรถนะครับ มันก็จะขั้นตอนตรงนี้มันก็ผมไม่มีเสาตรงกลางระหว่างประตูก็เลยต้องไปยึดกับตัวเสาหน้าร้านนะครับ มันก็จะค่อนข้างตั้งยากนิดหนึ่ง เพราะว่าประตูสองบานมันไม่ เหล็กที่สั่งมามันเบี้ยวด้วยครับ ก็เลยทำให้ต้องดัดกัน ถ้าดูดีๆข้างหน้าเหล็กข้างหน้านี่มันจะมีแบบปูดๆนิดนึงนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สวยนะครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through.